ที่อื่นมาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นของกรมส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดผลักดันมาช่วยกุดจิกเราก็จะเจริญได้เร็วขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตพูดเรื่องอื่นสักนิดหนึ่งนะครับเพอเอิญมีใครปลูกข้าวมีทำนาเยอะไหมครับมีนาไหมครับกุดจิกเรา มีเยอะไหมครับ เยอะไหมครับเนาะน่าจะเยอะเพราะว่าวันนั้นผมได้เรียนท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของตำบลละ ว่าทางเกษตรอำเภอเขาได้มาพูดเนาะเขาบอกว่าปีนี้โชคดี สูงเนินได้เงินชดเชยเกษตรกรเยอะที่สุดเลย 96.4 ล้าน 96 ล้าน <laughs> เยอะที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาผมไม่รู้จะเยอะที่สุดในภาคอีสานหรือเปล่าเยอะที่สุดเลยเขาบอกเขาสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ครับ96 ล้านเลยผมบอกว่านั่นไม่ใช่ข้อดีเลย ไม่ใช่ข้อดีใจเลยใช่ไหมครับ96 ล้านนี่คือแค่ 7% ของพี่น้องประชาชนของเกษตรกรที่จะได้ จริงๆ 96.4 ล้านเนี่ย พี่น้องชาวสูงเนินต้องได้ 1,700 ล้านครับ ท่านจะงงไหมครับว่าทำไม 1,700 ล้านเราเสียหาย ทุกทีนี้ ทางเกษตรเนี่ยผู้นำท้องถิ่นท้องที่